สวัสดีครับวันนี้ข่าวปนีก็จะมาอัปเดตข่าวคราวที่น่าสนใจของทางฝั่งศิลปินฝั่งอินดี้กันบ้างนะครับว่าแต่ละคนนั้นมีข่าวคราวน่าสนใจอะไรกันบ้างเริ่มกันด้วยข่าวของนุกธนดลกันก่อนเรียกว่าทำเอาแฟนๆถึงกับร้องกรี๊ดสนั่นโซเชียลกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อนุกธนดลคู่จิ้นของปายปายโอริโอได้โพสต์รูปตัวเองในชุดรอดอซึ่งสมัยนั้นผอมบางมากๆผิดกับหน้าตาและรูปร่างในปัจจุบันเรียกว่าเป็นคนละคนกันเลยทีเดียวแต่ก็ยังเห็นรอยยิ้มมุมปากที่เป็นเอกลักษณ์ของนุกตั้งแต่ตอนเรียนรอดอจนถึงวันนี้ซึ่งนุกก็ยังคงขำตัวเองกับแคปชั่นว่าว้าวพระเจ้าลองมาดูเม้นที่แฟนๆเห็นรูปนี้แล้วพากันเม้นแซวนุกอย่างมีสีสันบ้างนะครับความยิ้มมุมปากนั้น <laughs> คอมเมนต์ที่1ครับมาไกลมากความหล่อเพิ่มขึ้นก็เป็นหนึ่งในคอมเมนต์ที่มี FC เม้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับและก็ธนดลคายตัวจริงออกมาเดี๋ยวนี้นะก็แค่ตอนนั้นยังไม่แตกเนื้อหนุ่มก็เท่านั้นเองตอนนี้เป็นหนุ่มเต็มตัวและหล่อมากแกล้งตัวเองเจ็บน้อยสุดแล้วจ้าสมัย FC พี่ไหมไทยร้องได้ทั้งอัลบั้มตัวนั่นเรียกได้ว่าแต่ละคอมเมนต์นั้นสร้างความคลื้นเครงกันสนั่นโซเชียลกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับข่าวคราวของหนุ่มนุกธนดลมายังฟากฝั่งของสาวอาร์มชุติมากันบ้างนะครับต้องเรียกได้ว่าในช่วงโควิดเนี้ยค่อนข้างที่จะว่างงานกันเลยทีเดียวเจ้าตัวนั้นก็เลยมีโอกาสที่จะได้ลองทำกิจกรรมใหม่ๆอย่างเช่นวันนี้สาวอาร์มชุติมานั้นก็ได้ลองกิจกรรมการเล่นเจ็ตสกีต้องเรียกว่าแต่งองค์ทรงเครื่องกันเต็มที่และที่สำคัญผู้ที่สอนอาร์มชุติมาในการเล่นเจ็ตสกีครั้งนี้มีดีกรีระดับแชมป์โลกกันเลยทีเดียวครับและอัปเดตข่าวคราวจากทางฝั่ง Tidal Music นะครับซึ่งเป็นค่ายอินดี้ของทางฝั่งแกรมมี่นั้นก็ต้องเรียกได้ว่าได้ส่งซิงเกิลใหม่ของออยเลอร์ออกมาซึ่งณปัจจุบันนี้ก็มียอดวิวสูงถึง 2,300,000 วิวเข้าไปแล้วกับซิงเกิลเพลงไปอยู่กับคนใหม่โลดและที่สำคัญยังคงได้พระเอกที่ดึงดูดยอดวิวเป็นอย่างมากเลยอย่างเนเงินร่วมแสดงกับออยเลอร์และนักแสดงอีกคนต้องเรียกได้ว่าไหลลื่น smooth สุดๆสำหรับ MV เพลงเพลงนี้นะครับก็ต้องเรียกได้ว่าอย่าลืมไปตามฟังเพลงของเขากันเลยทีเดียวกลับมายังฝั่งอโศกอย่างค่ายแกรมมี่นะครับก็ต้องเรียกได้ว่ามีโปรเจกต์น่าสนใจหลากหลายโปรเจกต์เลยทีเดียวและหนึ่งในนั้นก็คือโปรเจกต์เพลงที่มีการ featuring กันระหว่างเน็ตไอดอลและนักร้องจากค่ายแกรมมี่นั่นก็คือหนุ่มเน็กนฤพลและมาริโอโจ๊กซึ่งเป็นเน็ตไอดอลนักร้องสายฮาคนดังร่วมกันผุดซิงเกิลสู้ต่อเด้อต้องเรียกได้ว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่พิเศษที่ทำกับช่องก้าวหน้าดีนะครับโดยเนื้อหาของเพลงนั้นจะเป็นการให้กำลังใจให้สู้ต่อนะครับผมและก็อีกคนหนึ่งจากทางฝั่งแกรมมี่โกลนะครับอย่างบ่าวมนแคนเสียงสุดสแนนก็ต้องเรียกได้ว่าเดินทางสายบุญไม่หยุดแม้งานจะไม่ได้มีให้ไปโชว์ช่วงนี้แต่ก็มีงานเอาบุญอยู่สม่ำเสมอในวันนี้หนุ่มมนแคนแก่นคูนก็ได้อนุโมทนาบุญไปถวายมะนาวให้หลวงปู่บุญชวนเพื่อให้นำมะนาวนั้นไปใช้ในกิจของสงฆ์หรือนำไปแจกต่อต้องเรียกได้ว่าใจบุญจริงๆครับและก็ข่าวสุดท้ายในวันนี้นะครับต้องเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวน่าสนใจของสาวเบลนิพาดาอาจจะดูเหมือนเป็นข่าวของสาวเบลนิพาดาแต่ไม่ได้เป็นข่าวของเบลนิพาดาโดยซะทีเดียวแต่กลับเป็นข่าวคราวของนางเอก MV เจ็บหนักวิทยาของเบลนิพาดานั้น ซึ่งณปัจจุบันนี้ถูกขยับเลื่อนขั้นจากนางเอก MV กลายเป็นนางเอกเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ต้องเรียกได้ว่ามีค่ายมากสีนั้นมาดึงตัวของนางเอก MV อย่างน้องนาวกัญญาวรี ซึ่งเคยเป็นนางเอก MV ในเพลงเจ็บหนักวิทยาของสาวเบลนิพาดานั่นเองครับ ล่าสุดนั้นก็ต้องเรียกได้ว่าถูกแมวมองมือทองอย่างคุณตุ๊ดนริกาชวนเข้าสังกัด และก็ให้ประเดิมบทนางเอกคู่กับฟิลกิติกรในซิทคอมหวานมานรักฉ่ำฉันกับเธอ ของสองผู้จัดอย่างสุนทรแจ่มกระจ่าง และนุตราชเงินแสนพาณิชย์แห่ง New Wave Music นั่นเองครับ ต้องเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆของวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยในวันนี้หลากหลายข่าวคราวกันเลยทีเดียว และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปนีกันด้วยนะครับ แล้วข่าวปนีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอ ในวันนี้ สวัสดีครับ